มาแบบนี้เอาเรื่องอีกแล้วครับ โอ้โห น้ำเงินนะครับ คูณ6นะครับ หน้าน้ำเงินนะครับ คูณ6นะครับ มาดูครับหน้าน้ำเงินชุดนี้นะครับ ได้มาเท่าไหร่ครับผม 23,825 นะครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มาเกมยอดนิยมครับอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับของค่าย PG นะครับก็คือเกมสาวถ้ำนะครับ เอาละครับมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้สาวถ้ำจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้มี 200 นะครับมาขอเคาะก่อนเลยครับไปให้มา5 บาทครับเริ่มกันเลย เอามาก่อน หน้าแดงมาครับอีกแล้วครับ300ครับเก็บเข้ากระเป๋า สวยครับไหลชุดนี้ครับ โอ้โหมาได้เล่นตลอดเลยนะครับ มาให้ได้เล่นได้ลุ้นตลอดนะครับสาวถ้ำนะครับจังหวะมันมานะครับ จะไทยถามว่าจังหวะไหนมานะครับเฮียก็ไม่ทราบนะครับต้องมานะครับต้องเฝ้านะครับต้องเล่นบ่อยๆนะครับ โอ้โหมาดีมาจริงครับ คูณต่อเนื่อง10ไปครับสำหรับไม้แรกนะครับเปิดตัวมานะครับมาดูนะครับว่า จะได้รางวัลมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับมาดูกันเลยครับไป 1,815 ครับโอ้โห เยอะจริง แข่งแค่5 บาทนะครับได้มา 1,800 เลยนะ ไหนลอง30ดูบ้างไหนลอง30ดูบ้างไป อ้าว มาหน่อย เอาเป็นแบบสโลว์บ้างนะครับ10มา ไปครับ โอ้เคี่ยวอยู่ครับ เคี่ยวจังครับ เคี่ยวเกินไปครับ เคี่ยวนี้นี่เปื่อยเลยนะครับผม เคมา ลุ้นอะไรก็ได้ที่ไหลครับ เป็นต้นครับ นี่ไหลนี้ไหลยาวครับ แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน มาครับ 6,400 ครับบอกเลยครับไหลแบบนี้ไหลยาวครับ แบบสโลว์ก็เข้าเหมือนกันนะครับ ได้มาเท่าไหร่มาดูนะครับ 7,100 นะครับ47นะครับโอ้มาดีครับแบบสโลว์ครับ วันนี้ชนะมาไป 1,500 แล้วนะครับ ขอต่อยอีกหน่อยครับไม้ละ100แล้วกัน กลับมา speed บ้างครับ เอามาเด เมาอีกเรื่องอีกแล้วครับแบบนี้ มาแบบนี้เอาเรื่องอีกแล้วครับ โอ้โหน้ำเงินนะครับคูณ6นะครับ หน้าน้ำเงินนะครับคูณ6นะครับ มาดูครับหน้าน้ำเงินชุดนี้นะครับได้มาเท่าไหร่ครับผม 23,825 นะครับ โอ้มาดีจริงๆครับสาวถ้ำนะครับ มาดีแบบนี้นะครับเฮียเมาก็ขอปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจให้กับเฮียเมาด้วยนะครับผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับช่องเฮียปุ๊สาธุ99ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับคอนเทนต์มันๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียเมานะครับกับสาวถ้ำนะครับหลังจากได้มาเคาะกันแล้วนะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับวันนี้บวกมา 31,000 กับอีกนิดหน่อยนะครับใครอยากเล่นอยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมมาเล่นนะครับสาวถ้ำนะครับเกมอันดับหนึ่งของค่าย PG นะครับ วันนี้เฮียเมาต้องลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ